ปาฏิหาริย์แห่งศรัทธา มหัศจรรย์เหนือธรรมชาติในพุทธ ฮินดู และคริสต์ ในห้วงแห่งจักรวาลอันไร้ขอบเขต มนุษย์เราต่างแสวงหาคำตอบแห่งชีวิตผ่านความศรัทธาในศาสนา ปรากฏการณ์อันเหนือธรรมชาติที่เรียกว่า ปาฏิหาริย์ คือหนึ่งในความมหัศจรรย์ที่โลกศาสนาได้บันทึกเรื่องราวไว้ตลอดกาลเวลา เปรียบดั่งสะพานเชื่อมระหว่างโลกแห่งวัตถุและมิติแห่งจิตวิญญาณ วันนี้เราจะร่วมเดินทางสู่ดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ของสามศาสนาสำคัญของโลก พุทธ ฮินดู และคริสต์ แสงสว่างแห่งพุทธะ ปาฏิหาริย์ในพระพุทธศาสนาในคัมภีร์พระไตรปิฎกได้กล่าวถึงอิทธิปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าไว้หลายครั้ง แต่พระองค์กลับมิได้ให้ความสำคัญกับการแสดงฤทธิ์เหล่านั้น กลับทรงสอนให้มนุษย์พึ่งพาปัญญาของตน ดุจดั่งดวงประทีปที่ส่องสว่างในความมืดมิด อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์แห่งคำสอน ที่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้ฟังให้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา เปรียบดั่งน้ำอมฤตที่ชะล้างมลทินในใจ ไม่จำเป็นต้องอาศัยฤทธิเดชใดๆ เพียงแค่สัจธรรมอันลึกซึ้งที่สัมผัสได้ด้วยปัญญาเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ ทรงบันดาลให้น้ำและไฟพวยพุ่งจากพระวรกายสลับกันไป ท้องฟ้าสว่างไสวด้วยแสงรุ้งเจ็ดสี งดงามเหนือคำบรรยาย แต่พระองค์กลับตรัสว่าปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเปลี่ยนคนชั่วให้กลายเป็นคนดี เปลี่ยนความหลงให้เป็นปัญญา ดุจดังดอกบัวที่เบ่งบานในโคลนตม มหัศจรรย์แห่งพระเจ้าหลายปาง ปาฏิหาริย์ในศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูเต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าพิศวงของเทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ความมหัศจรรย์เหล่านี้ไม่ใช่เพียงนิทานปรัมปรา แต่เป็นการแสดงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล เมื่อพระกฤษณะยังทรงพระเยาว์ ทรงยกเขาโควันธนะไว้ด้วยนิ้วก้อยเพียงข้างเดียว ปกป้องชาวโคกุลจากพายุฝนที่พระอินทร์บันดาลด้วยความริษยา เปรียบเสมือนร่มแห่งความเมตตาที่ปกป้องผู้ศรัทธา ท่ามกลางพายุแห่งชีวิต พระแม่ทุรคา ผู้ทรงพระเนตรดุจเปลวเพลิง และพระหัตถ์สิบแปดถือศาสตราวุธนานา ทรงสังหารอสูรมหิษด้วยพลังแห่งความดีงาม เสียงสาธุการจากเทวดาทั้งปวงกังวานก้องทั่วทั้งสามโลก เปรียบได้กับชัยชนะของธรรมเหนืออธรรม ความสว่างที่ขับไล่ความมืดมิดแม้จะดูเหนือธรรมชาติ ปาฏิหาริย์ในฮินดูกลับแฝงไว้ด้วยบทเรียนอันลึกซึ้ง เสมือนดังรหัสลับแห่งชีวิตที่รอให้ผู้ศรัทธาไขความ แสงแห่งพระบุตร ปาฏิหาริย์ในศาสนาคริสต์พระเยซูคริสต์ ผู้มีพระนามว่าพระบุตรของพระเจ้า ทรงกระทำปาฏิหาริย์มากมายเพื่อแสดงถึงความรักอันไร้ขอบเขตของพระบิดาเบื้องบน เมื่อครั้งที่ทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นในงานมงคลสมรสแห่งหมู่บ้านคานา แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตธรรมดาให้กลายเป็นชีวิตอันประเสริฐด้วยพระพร ดุจดังหยดน้ำธรรมดาที่กลายเป็นน้ำทิพย์อันวิเศษ การทรงรักษาโรคร้ายให้แก่ผู้ป่วย การทรงปลุกลาซารัสจากความตาย มิใช่เพียงการแสดงฤทธานุภาพ แต่เพื่อนำความหวังสู่ผู้สิ้นหวัง เปรียบดั่งแสงเทียนที่จุดในยามมืดมิด แสงเล็กๆ ที่สามารถนำทางผู้หลงทางกลับสู่บ้าน ปาฏิหาริย์สูงสุดในคริสตศาสนาคือการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู หลังสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะเหนือความตาย ความหวังอันเป็นนิรันดร์ เหมือนรุ่งอรุณหลังราตรีอันมืดมิด ชีวิตใหม่ที่เบ่งบานหลังความตาย บทสรุปความมหัศจรรย์เหนือพรมแดนแห่งศรัทธาแม้ต่างศาสนา ต่างความเชื่อ แต่ปาฏิหาริย์ในทุกศาสนาล้วนมีจุดหมายเดียวกัน การนำพามนุษย์สู่แสงสว่างแห่งธรรม ด้วยพลังแห่งศรัทธาและความหวังในพุทธศาสนา ปาฏิหาริย์แท้จริงคือการพัฒนาจิตใจและปัญญาในฮินดู ปาฏิหาริย์คือการแสดงพลังเทพเพื่อสอนธรรมะ ส่วนในคริสต์ ปาฏิหาริย์คือสัญลักษณ์แห่งความรักของพระเจ้า หากมองให้ลึกซึ้ง ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจมิใช่การเดินบนน้ำ การยกภูเขา หรือการชุบชีวิตคนตาย แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจมนุษย์ จากความเห็นแก่ตัวสู่ความเสียสละ จากความเกลียดชังสู่ความรัก จากความโลภสู่การให้ นี่คือปาฏิหาริย์อันแท้จริงที่ทุกศาสนาล้วนมุ่งหมาย ดุจดั่งสายธารหลากหลายสายที่ไหลลงสู่มหาสมุทรเดียวกัน สมุทรสัจธรรมอันไร้ขอบเขต